ชีตา
Please get the worksheet for yourself. If you get the worksheet, you will know that it is very easy to study prepositions of place, especially on, in, under, on, in, under. If you would like to answer, if you would like to answer on, in, under, you should ask yourself, where is a thing, where is an animal?
หนึ่ง
Really? I don't think so.
อันนี้ของ
Okay. Here is your.
เก่
If you would like to answer in, on, under, you should ask yourself, where is the thing? Where is an animal? Where is a person? Okay, something like that. And you just see the pictures on in your worksheets. If you see the pictures in your worksheet, you can answer in, on, under. First of all, you should know in Thai that in ใน under ใต้ on บน in ใน under ใต้ on บน Okay, repeat after me. In ใน
In ใน
on บน
On บน
under ใต้
Under
in ใน
In ใน
on บน under ใต้ in ใน on บน under ใต้ น้องมีตาม don't do exercise, don't do exercise. Now we will study English vocabularies together. If you do not know English vocabularies, you don't know anything. So please see vocabulary page. Please see vocabulary page. คำที่หนึ่ง O N on บน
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 จิ้มแต่อังกฤษ O N on บน
O N on บน
น้องต้น
O N on บน
โอเคสอง I N in ใน
I N
I N in ใน
I N
I N in ใน
I N
น้องนุ่น
I N in ใน
สาม U N D E R under คุณเนื่องเขียนผิดหรือถูก
ถูก
เออ ถูกถูก U N D E R
U N D E R
under ใต้
Under
สาม U N D E R
U N D E R
under ใต้สาม U N D E R
U N D E R
under ใต้ ยองฮา
U N D E Under ใต้
เดี๋ยวใครไม่ยอมมีสมาธินะจะให้ยืนเรียนประจานเลย ว่าเป็นพวกชอบเหม่อเด็กที่สมาธิสั้นมันจะสู่เด็กที่เป็นเด็กสมาธิเป็นยังไงออะไรสักอย่าง
ออติ
ถูกต้อง
นิว
นะ 4 B double O K
B double O K
Book
Book
หนังสือ B double O K
B double O K
Book หนังสือ B double O K
Double O K
Book หนังสือเอาลูกมีตัง
B double O K Book หนังสือ
ดีมากลูก มีตังออกเสียงชัดเจนมากตบมือให้มีตังนะลูกนะอ่านต้องอ่านแบบนี้ book นะต้องมีเสียงเออด้วย ต่อไปข้อที่ 5 D E S K
D S K
Desk โต๊ะเรียน
โต๊ะเรียน
D E S K
D S K
Desk โต๊ะเรียน D E S K
D S K
Desk โต๊ะเรียนข้อที่
D E S K Desk โต๊ะเรียน
เหนือ6 H E N
H E N
Hen แม่ไก่
แม่ไก่
H E N
H E N
Hen แม่ไก่
แม่ไก่
H E N
H E N
Hen แม่ไก่
แม่ไก่
น้องเอิงเอย
H E N hen แม่ไก่
เหนือ7 B O S
B O S
Box กล่อง
Box กล่อง
B O S
B O S
Box กล่อง
Box
B O S
B O S
Box กล่อง
Box กล่อง
น้องวิน
B O X box กล่อง
อ่าฮะ ต่อไปข้อที่ 9 T A B L E T
ไม่ใช่เหรอ
ข้อที่ 8 ดีมาก D O G
D O G
Dog สุนัข
Dog สุนัข
8 D O G
D O G
Dog สุนัข
Dog สุนัข
8 D O G
D O G
Dog สุนัข
Dog สุนัข
ตาใครลูก
เอ่อ
D O G dog สุนัข
ข้อที่ 9 T A B L E
T A B L E
Table
Table
โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
T A B L E
T A B L E
Table
Table
โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
T A B L E
T A B L E
Table
Table
โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
ให้นึกถึงโต๊ะที่พวกคุณกินข้าวที่สุจินดานะครับนะ นั่นแหละ table แบบนั้นเข้าใจหรือเปล่า น้องต้นลูก
T A B L E table โต๊ะไม่มีลิ้นชัก
อ่าฮะ เบอร์ 10 B I R D
B
Bird
Bird.
นกเบอร์10 B I R D Bird นกเบอร์10 B I R D Bird
Bird.
นกน้องนุ่นลูก
B I R D bird นก
เก่งมากจ้า11 C A G E
C A G
Cage กรง C A G E Cage กรงเออเอยมีสมาธิค่ะ C A G E
C A G E
Cage กรงน้องมีตัง
อยังหาก่อน
อยองฮาขอโทษจ้า
C A G E cage กรง
เนอะ12 H A T Hat หมวก H A T Hat หมวก H A T Hat หมวกคนต่อไปจ้า
H A T hat หมวก
อ่าฮะ13 H E A D
H E A D
Head
Head
ศีรษะ
ศีรษะ
H E A D
H E A D
Head
Head
ศีรษะ H E A D
H E A D
Head
Head
ศีรษะ นักเรียนภาษาไทยยากกว่าภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมีใช้คำเดียวคือ head นะครับนะ แต่ว่าทำไมครับ ภาษาอังกฤษมีใช้คำเดียวคือ head แต่ภาษาไทยมีหัว มีศีรษะ แล้วคำราชาศัพท์เขาเรียกอะไรพระเศียรหรือเปล่าครูไม่แน่ใจเพราะครูไม่เก่งคำราชาศัพท์เนื้อ
H E A D head ศีรษะ
14 C A T
C A T
Cat แมว C A T Cat แมว C A T Cat แมวน้องเอิงเอยมีสมาธิลูก
C A T cat
อ่าหน้าต่อไปมีสมาธิ ใครไม่มีสมาธิเป็นโรคออพลาสติกเจอเรียนนะจ๊ะ15 C H A I R
C H A I R
Chair เก้าอี้ C H A I R Chair เก้าอี้ C H A I R Chair เก้าอี้ ท่านต่อไป
A I R chair เก้าอี้
เนอะเดี๋ยวกูขอสั่งของที่เซเว่นอีเลฟเว่นแป๊บหนึ่งเพราะกูหิวมาก กูยังไม่ได้กินข้าวนะจ๊ะ ด่วนเลย
ด่วน
มาดูกันว่าคุณพ่อจะสั่งอะไร
มีด้วยเหรอ
ซาลาเปาหมูสับ
สปาเกตตี้
โอ้ย
ไส้กรอก
ไส้กรอกโบราณ
ลา
ลูกชิ้น
ชิ้น
อุ๊
เฮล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 ไปค่ะ
ไม่มีมาม่าด้วย7 บาท
ตาลาดิดิวดิวดิวลูดิวเลอดิวเลอเมื่อกี้หน้ามีตาของคนแก่เลย
เห็นแล้วเพื่อนมีก็ดิ
ดิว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 
เหมือนหน้าเหมือนว่าเออ
ดิวเฮลเฮลเฮล
เนี่ยหน้าเหมือนคนแก่แล้วน่ะ
108
เก็บ
เก็บ
เงิน
เงิน
ที่
ที่
เอ้ย
กับ
เก็บเงินกับครูเอื้อ
เก็บเงินกับครูเอื้อ
ทางคนดี
เก็บเงินกับครูเอื้อ
สั่งไปแล้ว
รวม
ของกำลังจะ
มาดูแม่เสือสาว 15
16
16 GIRL girl เด็กผู้หญิง GIRL girl เด็กผู้หญิง GIRL girl เด็กผู้หญิง ตาใครแล้ว
GIRL girl เด็กผู้หญิง
ต่อไป 17 MAT mat เสื่อ
เสือ
MAT mat เสื่อ MAT mat เสื่อ ตาใคร
MAD mat เสื่อ
อ่าฮะ18 MAN man คนผู้ชาย MAN man คนผู้ชาย MAN man คนผู้ชาย อ้าว ตาใคร
M A
N
N man คนผู้ชาย
อีกค่ะ
M A N man คนผู้ชาย
อีกค่ะ
M A N man คนผู้ชาย
อ่าฮะต่อไป 19 CAR car รถยนต์
รถยนต์
CAR Car รถยนต์
รถยนต์
C A R car รถยนต์
รถยนต์
คนต่อไป
CAR car รถยนต์
Very good. Now you can take a rest or break, and after that we will know how to put in, on, at into sentences.